สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับตู้ควบคุมอัตโนมัติ สามารถนำไปควบคุมตู้ล้างรถหยอดเหรียญ ตู้ดูดฝุ่นหยอดเหรียญ ตู้เติมลมหยอดเหรียญ ตู้ควบคุมสนุกเกอร์หยอดเหรียญ แอร์หยอดเหรียญ ไมโครเวฟหยอดเหรียญ เครื่องทำน้ำอุ่นหยอดเหรียญ หรือจะเป็นเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ มากมายนะครับ ที่รองรับแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ดูที่ด้านหน้าตู้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กไฟสำหรับเลี้ยงอุปกรณ์ตู้นี้นะครับ ไฟสถานะพร้อมใช้งานที่เป็นดวงสีเขียวตัวนี้ก็จะติดสว่างตลอดเวลานะครับ ต่อไปที่เป็นสวิตช์ปุ่มกดติดปล่อยดับนะครับ จะเป็นสีเหลือง หมายความว่า เมื่อเราหยอดเงินตามจำนวนขั้นต่ำที่เราต้องการใช้งานแล้ว อย่างเช่น ห้า บาท เมื่อหยอดไปแล้วนะครับ ไฟสถานะก็จะแสดงที่ เซเว่น segment ห้า บาทนะครับ แล้วเรากดปุ่มเริ่ม เวลาก็จะนับถอยหลังจาก ห้า บาท ลดลงไปเวลาตามมูลค่าเงินที่เราตั้งไว้ในโปรแกรมนะครับ ถ้าเราต้องการหยุดก็กดที่ปุ่มเดิมนะครับ ก็คือจะหยุดการทำงานก็คือไฟฟ้าที่ถูกปล่อยมาทางด้านเอาพุตก็จะไม่มีกระแสไฟฟ้าออกไปนะครับ ก็ทำให้โหลดที่เราเชื่อมต่อไม่ทำงานนะครับ แล้วก็จะมีตัวรับเหรียญชนิดเหรียญรวมนะครับ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และ สิบบาท ตู้นี้ไม่ทอนเงินนะครับ เครดิตที่เราหยอดเข้าไปในตู้ต้องใช้ให้หมดในคราวเดียวนะครับ จะไม่สามารถเก็บสะสมได้นะครับ ก็จะมีอธิบายการใช้งานนะครับ ขั้นตอนการใช้งานต่างๆนะครับ หยอดเหรียญ เมื่อหยอดเหรียญลงไปแล้วก็จะมีมูลค่าเงินแสดงที่ เซเว่น segment ถ้าต้องการกดปุ่มเริ่มหรือหยุดการทำงานก็กดปุ่มสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คือหยุดการทำงานตรงนี้นะครับ กรณีที่เราล้างรถอยู่นะครับ แล้วเราสามารถกดหยุด เวลาตัวนี้ก็จะหยุดเดิน แต่สามารถหยุดได้เพียง ห้า นาทีนะครับ ถ้าเกินนั้นยอดมูลค่าเงินที่ถูกหยอดเข้าไปในตู้ทั้งหมดก็จะถูกตัดเหลือเป็นศูนย์นะครับงั้นแล้วต้องควบคุมในการใช้งานให้อยู่ภายใน ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีกันฝนได้นะครับ กันสาดนะครับ วัสดุเราทำอย่างดีนะครับ หนานะครับ แข็งแรงทนทาน ด้านหลังก็จะมีรูสำหรับแขวนนะครับ แขวนกับผนัง ด้านข้างก็จะมี สายไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็โหลด ที่เราทำการ ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะครับ ลูกกุญแจเราจะแถมให้ไปสองดอกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหูช้างสำหรับคล้องกุญแจล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เราเปิด แล้วก็ดึงออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วงจร อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแผงวงจรตู้รับเหรียญรวม ก็จะมี Magnetic Switch นะครับ ที่เราทำการติดตั้งเพิ่มสำหรับรองรับโหลด สามสิบ แอมป์นะครับ มากกว่า สามพัน วัตต์ ก็ไฟก็จะออกมาที่ทางด้าน output นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองการทำงานกันครับ ตู้นี้จะรองรับการทำงานทุกชนิดเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และสิบ บาท จากตัวอย่าง จะเตรียม หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และสิบ บาทนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องการเสียบปลั๊กเข้าไปให้กับตู้ควบคุมนะครับ ตอนนี้เสียบไปแล้วนะครับ เราก็กด ที่สวิตช์เพื่อ ป้อนกระแสไฟฟ้าให้กับตู้ควบคุมนะครับ ตู้ควบคุมจะแสดงขีดขีด เราสักครู่นะครับ จนกว่าจะมีลูกบอลวงกลมนี้วิ่งรอบเป็นวงกลมนะครับ ที่ เซเว่น segment ก็แสดงว่าพร้อม สถานะการใช้งาน จะสังเกตเห็นว่าไฟพร้อมใช้งานจะเป็นดวงสีเขียวจะติดสว่างตลอดเวลา ที่มีการเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ แล้วเราเริ่มหยอดกันนะครับ ตู้นี้เริ่มเราตั้งโปรแกรมไว้ที่เริ่มต้นการทำงานที่ ห้า บาทนะครับ ถ้าหยอดไปน้อยกว่า หนึ่ง บาท ตู้จะไม่ทำงาน ตอนนี้เหรียญหนึ่งบาท เริ่มต้นที่ ห้า บาทนะครับ จะแสดงว่า ศูนย์ห้า ก็คือเริ่มต้นการทำงานของตู้ที่ ห้า บาท หยอดเข้าไปแล้ว หนึ่ง บาท ลองกดที่ปุ่มเริ่ม สตาร์ท เพราะว่าตู้ไม่ทำงานนะครับ ดวงสวิตช์ตรงไฟตัวนี้ก็ไม่สว่างก็แสดงว่ายังไม่ทำงาน กระแสไฟฟ้าก็ไม่ปล่อยออกไปให้กับโหลดนะครับ ตอนนี้ใช้เหรียญสองบาทนะครับหยอดเข้าไป ก็จะโชว์เป็น สาม บาทนะครับ สอง บาทบวกหนึ่งบาทเป็น สาม บาท ก็กดก็ยังไม่เริ่มทำงานนะครับ หยอดอีก ห้า บาท ตอนนี้เกินมูลค่าขั้นต่ำแล้วนะครับ ก็คือเกิน ห้า บาท ตอนนี้ได้ แปด บาท กดสวิตช์ เริ่มนะครับ ดวงไฟก็สว่างเป็นสีเหลืองขึ้นมาพร้อมกับเวลานะครับ จะลดลง เหลือ สาม นาที สี่สิบเก้า วินาที จะลดลงไปเรื่อยๆจนกว่าเป็นศูนย์นะครับ ไฟก็จะถูกจ่ายมาที่ ปลั๊กไฟตัวเมียนะครับ ก็จะป้อนไปยังโหลดนะครับ ในที่นี้เราใช้ดวงไฟโคม สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับทำการเชื่อมต่อ เวลาก็จะแสดงสถานะตรงนี้สมมุติการใช้งานนะครับ คุณลูกค้าที่มาหยอดใช้บริการที่ตู้ของเรา เขาก็สามารถถ้าต่อกับเครื่องฉีดน้ำแรงสูงไปให้บริการล้างรถหยอดเหรียญนะครับ เขาก็สามารถดูเวลาได้ว่าเหลือกี่นาทีกี่วินาทีนะครับ สมมุติว่าเขาล้างรถอยู่ล้างรถล้างรถเสร็จแล้วเขาก็กดจุดปุ่มหยุดนะครับ จะพบว่าดวงไฟสวิตช์ก็จะดับไปนะครับ ไฟสีเหลืองก็ดับไปพร้อมกับเวลาจะถูกหยุด สาม นาที สิบ วินาที ตัวนี้สามารถหยุดได้ ห้า นาทีนะครับ ไม่เกิน ห้า นาที ถ้าเกินนี้ยอดเงินหรือเวลาทั้งหมดจะถูกเคลียร์เป็นศูนย์ เงินก็จะหมดไปนะครับ ถ้างั้นแล้วคุณลูกค้าเจ้าของตู้นะครับ ต้องแจ้งให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการของเราด้วยนะครับ ว่ารองรับการทำงาน ห้า นาทีในการหยุดเวลา เขาสามารถไปเช็ดรถฉีดโฟมต่างๆนะครับ ให้แล้วเสร็จภายใน ห้า นาที เสร็จแล้วเขาก็มาเริ่มการทำงานต่อโดยการกดปุ่มเดิมนะครับ ไฟก็จะสว่างขึ้น พร้อมกับเวลาจะนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถหยอดเงินเพิ่มเติมได้นะครับ จากตัวอย่างเป็นเหรียญสิบ บาท จะพบว่าเวลาก็จะถูกถูกบวกเพิ่มเข้าไปใน เซเว่น segment แสดงผลออกมานะครับ เหลือเวลา เจ็ด นาที สี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ คุณลูกค้าเขาก็สามารถใช้บริการตู้ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญ เครื่องไฟฟ้าหยอดเหรียญได้ทุกชนิดนะครับ ที่รองรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เรารองรับโหลดสูงสุด สามสิบ แอมป์นะครับ เนื่องจากเราติดตั้งแมกเนติกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานนะครับ มีความทนทานแน่นอนนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจธุรกิจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ISAN Vending นะครับ ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ